ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับ Mr.Messenger's View นะคะ ในความร่วมมือกันกับโครงการ Invest Now ลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้พูดคุยกันกับพี่แบงค์ชยนนท์ รักกาญจนนันท์นั่นเอง และอีกหนึ่ง topic สำคัญที่วันนี้อยากจะชวนพี่แบงค์มาฉายภาพให้ฟังเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็สอดคล้องกันกับเรื่องราวของโอกาสการลงทุนดีๆ ที่จริงๆต้องบอกว่ามันมีอยู่รอบๆตัวเรานะคะ โอกาสการลงทุนหลายๆอย่างมันไม่จำเป็นต้องเริ่มจากตัวเลขถูกต้องไหมคะพี่แบงค์
ใช่ครับ
คือหลายคนอาจจะคิดว่าเราต้องมาเฝ้าดูว่าเดี๋ยว GDP มันจะโตเท่าไหร่ Fund Flow จะเข้าบ้านเราขนาดไหน หรือว่ากราฟมันจะเป็นอย่างไรอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาดูที่ตัวเลขเป็นเรื่องหลัก
อือฮึ
วันนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่แบงค์มาคุยกันว่าเราจะมีวิธีมองหาโอกาสการลงทุน จากรอบตัวเราอะที่ไม่ได้มาจากเรื่องของตัวเลขเนี่ยได้ยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยคือเราต้องไม่ใช้ชีวิตอยู่กับหน้าจอก่อน
อืม อืมอืมอืมอ่าเออ
เกินไป คือการลงทุนด้วยแนวคิดที่ว่าออกไปหา
ค่ะ
โอกาสเนี่ยมันคือการออกไปเดินทางแล้วออกไปสร้างประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆนะครับ
อืม ค่ะ อ่า
อย่างเช่นนักลงทุนที่ผมชอบแล้วเขาก็เดินทางทั่วโลกเลยคืออย่างจิมโรเจอร์
อ่า
นะครับเจ้าของ Quantum Fund
อืม
พาตั้งก่อตั้งคู่กับจอร์จโซรอสใช่ไหมแล้วก็แยกออกมาทำ
ค่ะอืม
Ricky Index เป็นราชา
อืม
commodity ปัจจุบันนี้ก็รวยมหาศาลก็เกิดจากการท่องเที่ยวทั่วโลก
อืม อืม อืมอืม
หรืออย่างมาร์คเฟเบอร์
ค่ะ
นะครับก็ชอบเมืองไทยมากบ้านอยู่เชียงใหม่
อืม อืม
มาร์คโมเบียสชอบ Emerging Market
อืม
มาก
อืม
วันวันหนึ่งปีปีหนึ่งเนี่ย company visit บริษัททั่วโลกเนี่ยกว่าพันบริษัท
อืม เออ
อย่างนี้นะครับหรือ ผมเห็นเอาอย่างนี้ว่าวิธีการวิเคราะห์จริงๆแล้วที่ทำให้คนหรือว่านักลงทุนเนี่ยรวยได้มหาศาลมันไม่ได้เกิดจากตัวเลขทั้งหมด
อืม
อย่างสตีฟ จ็อบส์ถ้าอ่านอัตชีวประวัติของเขาก็คือเขามี
ค่ะ
passion หรือความตั้งใจว่าเขาจะผลิตนวัตกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนโลก
อืม
ตอนที่เขาบอกว่าจะผลิตอะไรสิ่งหนึ่งมาเปลี่ยนโลกเขาไม่ได้มานั่งคิดหรอกว่าจะมีผู้ใช้ประมาณ 2,000 ล้านคนจะได้ revenue ประมาณเท่านี้
อืม อืม
มันมีแต่ passion หรือความหลงใหลในผลิตภัณฑ์นั้น
เออ ถูกต้อง
มาร์คซักเคอร์เบิร์กก็มีแค่นั้น
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาสิ่งนั้นให้เจอ
ค่ะ
เราต้องมีความหลงใหลก่อนเราต้องมีความ passion ในการจะค้นหา
อืม
megatrend ไอตัวนั้นให้เจอ
อืม
วิธีก็คือออกไปครับออกไปผจญโลกกว้างออกอ่านเยอะๆมากขึ้นดูชีวิตประจำวันมากขึ้น
ค่ะ อ่า อ่า อืมอืม
ดูอะไรที่มันเอ้ยตอนนี้มันคนทำไมเขาชอบแห่กันไปกับเรื่องพวกนี้
เออ
มันเป็นเพราะอะไร
อ่า
เราต้องไปศึกษาพวกนี้เยอะๆหน่อย
แต่หลายครั้งเวลาที่เราได้ยินคำแนะนำแบบนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วเราก็พยายามอยากจะมองเทรนด์ให้ออกเหมือนกับที่คนอื่นแนะนำแต่เทรนด์ส่วนใหญ่ที่คนส่วนใหญ่มองออกเนี่ยมันก็คือเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นแล้วและถ้าสมมุติกลับมาดูที่เรื่องของโอกาสการลงทุนเนี่ยมันก็แทบจะไม่เหลือแล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าโลกเรากำลังจะมีคนแก่เยอะขึ้น
ใช่
Healthcare น่าจะมาเป็น Aging Society ก็แน่นอนหุ้น Healthcare เขาไปกันถึงไหนถึงไหนต่อไหนกันไปหมดละหรือแม้กระทั่งเรื่องของ
ครับ
ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ว่ามีอยู่ช่วงไหนที่เดี๋ยวน้ำมันมันจะกลับตัวขึ้นทุกอย่างมันจะดีขึ้น หุ้นมักจะไปก่อน แล้วก็ไปก่อนได้นานเสมอ
ใช่ ใช่
พี่แบงค์มีวิธียังไงให้เราตามเทรนด์ได้ทันหรือว่ามองข้ามช็อตไปเห็นโอกาสเหล่านั้นก่อนคะ
วิธีก็อย่างที่บอกนะครับอ่านให้เยอะก่อน
อืม อืม
แล้วก็ตัวเว็บไซต์หนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ
อืม
World Economic Forum
อ่า
VE แล้วก็ forum.org นะครับ
ค่ะ
ที่นี่เขาจะมีการประชุม ของนักเศรษฐศาสตร์นักนวัตกรรม
ค่ะ
ก็คือหัวคิดหัวกะทิชั้นนำของโลกเนี่ย
อืมอืม
แล้วก็จะมีการ forecast กันว่าในปีหน้าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
5 ปีข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
10 ปีข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ก็เป็นความคิดของคนที่ก็ฟุ้งๆเหมือนกันกับเราอะไรเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าวันที่สตีฟ จ็อบส์ ผลิต Apple ผลิตไอตัว
อืม
iPhone
อืม
เขาอาจจะคิดว่ามันมาไกลถึงวันนี้นะแต่ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครเชื่อว่ามันจะมาเร็วถึงวันนี้นะครับ
อืมอืม อืม
มันก็วิธีของเราคือเราคงจะไปหาธีมหรือเทรนด์ที่มันชัดแล้วลงทุนแบบหุ้นตัวเดียวนะแล้วทั้งชีวิตทุ่มกับมันไป
ค่ะ
แล้วมันอยู่ใน megatrend แล้วมันทำให้พอร์ตเราระเบิดไปเลยรวยเป็นพันล้าน
อืม อืมอืม อืม
มันคงหายากมาก
อืม
หรือถ้าหาได้ผมก็ยินดีด้วย แต่ว่าคือก็ต้องดูความเหมาะสมก่อน
ค่ะ
แล้วก็คือดูศักยภาพของเราว่าเรามีใช้ชีวิตได้ขนาดนั้นไหม
อืม อืม
วิธีการหาเทรนด์ก็อย่าง social
ค่ะ
aging มันมาแล้วใช่ไหม
อืม อืมอืม
สิ่งที่มันกำลังจะตามมา สิ่งที่เรากำลังเห็นณตอนนี้
ค่ะ
ก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Internet of Things
IoT ทั้งหลาย
IoT ทั้งหลายเหมือนจะมาแล้ว แต่หุ้นที่อยู่ในธุรกิจประเภทนี้ยังมีน้อย
อืม อืม อืม
การเติบโตยังถือว่าน้อย
อืม
ถามว่าแล้วมันจะไปได้ไกลกว่านั้นไหม
อืมอืม
ไป search ครับ ไปนั่งหาดูว่า
ใช่
Internet of Things มันคืออะไร
อ่า
มันจะเข้ามาอยู่ในสังคมหรือชีวิตเราในจินตนาการของคนที่เก่งกว่าเราเนี่ย
อ่า
มันจะเข้ามาอยู่ในแบบไหน
ขอ
แล้วเราเชื่อแบบนั้นหรือเปล่า
ขอขายของนิดนึงได้ป่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในรายการมือใหม่
อ่ะ
Turn Pro เนี่ยเราก็จับเรื่องของ Internet of Things นี่แหละมาให้บรรดานักวิเคราะห์เนี่ยช่วยกางภาพให้ดูเหมือนกัน
อ่า
เพราะเราเชื่อว่าทุกคนบอกเหมือนกันว่ามันกำลังจะเป็นกระแสต่อไป แต่กระแส Internet of Things ที่จะเกิดขึ้นมันจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมที่มีอยู่แล้ว ในตลาดบ้านเราเนี่ยยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราค่อยๆมาติดตามกัน อันนี้ต้องบอกทุกวันอังคารขายของข้ามช่วงกัน
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> กลับมากลับมากลับมา อันนี้เป็นตัวอย่างซึ่งพี่แบงค์เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้อ่านแค่เรื่องของข่าวเศรษฐกิจอย่างเดียวถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
คือหลายครั้งเนี่ยเวลาที่น่าได้ยินได้ฟังนักลงทุนระดับตำนานหลายๆคนเนี่ยจริงๆแล้วเชื่อหรือไม่
อือฮึ
เขาเนี่ยมีการอ่านหนังสือหรืออ่านบทความ ที่เป็นส่วนที่มันไม่ใช่ econ อะมากกว่า
ใช่
econ อีกถูกต้องไหมพี่แบงค์
ผมยังอ่าน econ เยอะดอกเลยไม่เป็นตำนานไง
<laughs> ไม่แต่ว่ามันควรมันจะต้องเอามา blend กันใช่ไหมคะพี่แบงค์
ควรครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่อยากให้นักลงทุนที่อยากจะดู megatrend ให้เจอนะครับต้องอ่านประวัติศาสตร์ให้เยอะ
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่า เศรษฐกิจในแต่ละยุคในแต่ละช่วง
ค่ะ
อย่างเช่นปฏิวัติอุตสาหกรรม 1.0 2.0 3.0 มา 4.0 เนี่ย
อืม อืมอืม
คือที่เศรษฐกิจมันโตมาได้มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเชิงอุตสาหกรรมหรือเชิงเทคโนโลยีทั้งนั้นนะในระบบทุนนิยม
อืม ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่จะตามมาก่อน super aging society หรือ aging society เนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือเพราะคนใช้
อืม
ผู้สูงวัยจะเยอะคนแรงงานจะ
ค่ะ อืม
วัยทำงานจะน้อยเพราะนั้น แต่ถ้าอยากได้ผลิตภัณฑ์ทางเศรษฐกิจในจำนวนหรือปริมาณเท่าเดิม
อืม
ต้องหาตัวช่วย
อืม
ตัวช่วยมันก็เลยจินตนาการมาที่ Internet of Things
อืม
คราวนี้ถ้าเราจินตนาการอ่านขาดเรื่อง Internet of Things แล้วมันมาจริง
อืม
Internet of Things จะ create แรงงานประเภทไหน
อืม
ให้กับระบบเศรษฐกิจ
อืมอืม
ไอ้ตรงนี้มันคือการคิดเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ต้องไปนั่งคิดต่อ
อืม
ว่าแล้ว Internet of Things มันจะมาใน
รูปแบบแบบไหน
เทรนด์แบบไหนรูปแบบไหนตรงนี้วิธีการดูก็คือต้องกลับไปอ่านประวัติศาสตร์ครับ
อืม ค่ะ
อย่างตอนที่มีเครื่องจักรไอน้ำตอนแรกคนมันย้ายจากชนบทเข้ามาเป็นสังคมเมืองยังไงโครงสร้างอุตสาหกรรมมันทำให้เกิดอะไร
อ่า อืม อืม อืม
จากบ้านมันมาเป็นตึกเพราะอะไรเทคโนโลยีมันเข้ามาได้ยังไง
อืม อืม
ตรงนี้ถ้าอ่านเห็นภาพนั้นเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในอนาคต
อืม
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในอนาคตมันจะเร็วกว่าปกติมันจะเร็วกว่าในอดีตแน่นอน
เออใช่ ถูกเพราะว่าสมัยนี้มันมีตัวเร่งเป็นเทคโนโลยีเป็นโลกออนไลน์ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด globalization มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่คูณ2เหมือนกด fast forward และคูณ2อย่างเดียวมันคูณ10คูณ20ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นมันเลยไม่แปลกใจว่าทำไมหลายคนในยุคนี้เนี่ยถึงอาจจะบางอย่างไม่ได้ทันตั้งตัวกับสิ่งที่มันเป็น กระแสที่มันเปลี่ยนไปแล้วด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วจริงๆแล้ว การอ่าน megatrend หรือภาพระยะยาวให้ออกมีความสำคัญที่สุด
อืม ค่ะ
ในการลงทุนคือเป็นประตูเปิดหน้าด่านเราเพื่อการไปหาหุ้น
อืม อืม
ผมเชื่อว่าอย่างดร.นิเวศ
ค่ะ
หาหุ้นค้าปลีกเจอในวันที่ทุกคนไม่รู้จักแสดงว่าดร.นิเวศเห็น
อ่า
megatrend อันนั้น
อืม
ถ้าดร.ไม่เห็นอันนั้นดร.ก็ไม่มี จะไปหาหุ้นทำไม
อ่าถูก
ว่าหุ้นตัวไหนถูกไม่ถูก
อ่าจริง
นั้นถ้าจะลงหุ้นตัวไหนผมก็ว่าเรื่องการวิเคราะห์งบว่าดูมูลค่าถูกหรือแพงมันเรื่องนึง
ค่ะ อืมอืม
มันเป็นเรื่องที่ต้องทำรองๆด้วยซ้ำไป
ค่ะอ่า
ปีเตอร์ลินช์เองก็หาเรื่องนี้ก่อนวอร์เรน
อืม
บัฟเฟตต์ก็หาเรื่องนี้ก่อน
อืม
ดร.นิเวศเองก็หาเรื่องนี้ก่อน
อืม
ถ้าหาเรื่องนี้เจอนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะไปหาหุ้นที่ไม่ใช่ winner อยู่ในอุตสาหกรรมนั้น
อืม อืม
มันก็อยู่ในเทรนด์ระยะยาวที่ยังไงมันก็เกาะและทำให้
อืม
พอร์ตของเราอย่างน้อยมันก็วิ่งไปกับอุตสาหกรรม
เออ
ซึ่งถ้ามันเป็นเทรนด์ที่ดีอุตสาหกรรมนั้นก็น่าจะวิ่งดีกว่าค่าเฉลี่ยของดัชนี
อืม อืมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่อยากจะลองหามุมมองใหม่ๆนะคะอย่างที่บอกไปว่าณโลกปัจจุบันนี้ที่มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยทั้งการมองเทรนด์ให้ออกแล้วก็การปรับตัวอย่างมีนัยยะสำคัญต่อ
นะครับผม
เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยมันมีนัยยะพอๆกันเพราะฉะนั้น
ผมให้เว็บไซต์ถ้าอยากดูว่า
เออดี
Internet of Things หรือว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาเร็วขนาดไหนให้ดูเว็บไซต์ชื่อ
อืม ค่ะ
Business Insider
อ่า
แล้วฟังก์ชันก็คือเมนูไปดูที่เทคโนโลยี เขามีแฟนเพจ
อืมอืม
Business Insider เทคโนโลยี
อืมอืม
ของทั้ง North America ของทั้งยุโรปของทั้งเอเชียให้ดูว่าผลิตภัณฑ์ของ3ภูมิภาคเนี้ยตอนนี้
ค่ะ อ่า
tech อะไรมันมา อย่างเช่นล่าสุดผมเห็นอย่างผู้ป่วยที่เป็นโรคอะไรนะพาร์กินสันที่มือสั่นเนี้ยเขาผลิตช้อนออกมา
อืม อ่า ค่ะ อื
ที่ไม่ว่ามือสั่นยังไงนะช้อนมันจะนิ่งอยู่ที่เดิม
อ๋อเหรอเออเจ๋งเนาะ
อย่างเงี้ยเพิ่งออกมาเมื่ออันนี้ผมว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ
อ่า
ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้นทุนมันถูกลงมันจะขายได้ดีมากๆหรือว่าอย่างที่ญี่ปุ่นก็ผลิตยาที่
จริงจริง
สกัดจากหอยเชลล์
อืมอืม
ออกมาแล้วสามารถแก้หรือว่าบรรเทาอัลไซเมอร์ได้แล้ว
อืม
อัลไซเมอร์กำลังจะถูกแบบว่ากำลังจะ cure หรือว่ารักษาได้โดยคนญี่ปุ่น
อ่า อ่า อ่า
แล้วบริษัทยานั้นคืออะไรอยู่ list อยู่ในตลาดหรือเปล่ามันไปหากันได้
อ่า เพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างที่นำมาฝากกันนะคะแต่ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปติดตามพี่แบงค์กันได้นะคะที่ @mrmessenger นะคะเป็น Line Official Account หรือว่า Facebook Fanpage สินธรนั่นเองแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งพี่แบงค์ที่นั่นและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ